ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนางสาววิภารัตน์ ฉัตรเฉลิม ครั้งที่3 นางสาววิภารัตน์ ฉัตรเฉลิม เกิดเมื่อวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2515 ปัจจุบันอายุ 49 ปี ภูมิลำเนา อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนม่วงท่าราชวิทยา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ที่โรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยา งานที่ได้รับมอบหมาย 1. รับผิดชอบการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. รับผิดชอบการสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 3. รับผิดชอบการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 4. รับผิดชอบการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 5. รับผิดชอบการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 6. รับผิดชอบการสอนในรายวิชาหน้าที่พลเมืองชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 7. รับผิดชอบการสอนในรายวิชากิจกรรมชุมนุมและกิจกรรมเข้าจังหวะ รวมชั่วโมงการสอนทั้งหมด 23 คาบต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. เจ้าหน้าที่การเงิน 3. รับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียน 4. รับผิดชอบโครงการสุขบัญญัติ 5. ปฏิบัติงานอื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน ไม่เคยขาดราชการ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบวินัยทางราชการ รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นผู้ร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ปฏิบัติตนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย 1.2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมที่ยึดถือคือ สังคหวัตถุ4 ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่ของข้าราชการครู ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม ทางพระพุทธศาสนา ในการช่วยเหลือผู้อื่น รวมทั้งมีจิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน รักและเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความเสียสละต่อส่วนรวม 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางจรรยาบรรณวิชาชีพครูที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพ ปฏิบัติตนอย่างถูกต้อง เพื่อพดุงเกียรติและสถานะของวิชาชีพ 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต โดยกระทำแต่ความดีทั้งกาย วาจา และใจ พร้อมทั้งปลูกฝังและส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆ ที่อยู่รอบตัว โดยได้จัดทำโครงการถุงหอมสมุนไพร เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร และหารายได้เสริมเพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทหน้าที่วิชาชีพครู มีความประพฤติดี ครูดีต้องมีสีเต็ม เต็มหมายถึงมีจิตใจทุ่มเทให้แก่ศิษย์อย่างเต็มที่ คือ 1. สอนให้เต็มหลักสูตร 2. สอนให้เต็มเวลา 3. สอนด้วยความเต็มใจ 4. สอนเต็มความสามารถ 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครูในการปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบ ทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตน องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการวัดผลที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ พร้อมทั้งบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยไว้ท้ายแผนการจัดการเรียนรู้ และศึกษาหาสาเหตุ โดยนำผลการจัดการเรียนรู้มาวิเคราะห์และพัฒนา ข้าพเจ้าได้จัดทำโครงการการแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง โดยใช้สื่อประกอบในการแก้ปัญหา และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ข้าพเจ้าได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand มีการแจกใบงาน พร้อมทั้งมีการอธิบายเนื้อหาที่สอนในช่องทางไลน์เป็นบางครั้ง 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ตั้งกฎกติกาของห้องเรียน เวรประจำวัน และตรวจตาความเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของผู้เรียน 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่หมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้รู้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลง มีความประพฤติที่แสดงออกทางวาจา และอารมณ์ที่เหมาะสม มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความกระตือรือร้น มีความมุมานะอุตสาหะ ทุ่มเทให้กับการทำงาน เข้าร่วมอบรมหลักสูตรต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์ เกี่ยวกับการผลิตสื่อผลิตเกมที่ใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น มีระบบบริหาร หรือการจัดการทำงานเป็นทีมที่ดี เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร มีความสามารถในการทำงาน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่รับมอบหมาย ให้ความร่วมมือในทุกๆด้าน 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ อุทิศเวลาของตนให้กับทางราชการ สุภาพเรียบร้อย และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานในหน้าที่ราชการอย่างสม่ำเสมอ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้จัดทำสื่อและพัฒนาสื่อเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อถ่ายทอดความรู้กับผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยอาศัยแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา จัดทำสื่อการสอนที่หลากหลาย ข้าพเจ้าได้จัดทำบัญชีคุมสื่อและช่อง YouTube เพื่อการเรียนการสอน มีเว็บไซต์และ Google ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีความเข้าใจ เห็นภาพที่ชัดเจน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำชี้แนะ เพื่อนำมาปรับปรุงและแก้ไขในโอกาสต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ